สบายดีอยู่ดีไม่แห้งบ่สุขุทุกคนที่แทบไปช่องบ่าวภูไท วันนี้ก็เข้าป่าหาอยู่หากิน คือเก้า เข้าป่าหาหน่อไม้ทุกคนมาเนี่ย หาหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้นอนนางดิน นี่ มาแล้วมาแล้ว
ตัวนั้นก็เป็นปลาไอ้ตัวนั้นก็
อะไร
ถ้ามันอยู่บนโกงพู
สัตว์นี่หายเนาะเออไม่ไรเนี่ย นอนเถิบเลย อ๋อ นอดินดูพอแกงเลย ได้ถ้วยหนึ่งแกง
อืม หน่อขาวๆ หน่อขาวๆทุกคน สอน กินนะ กระแซบกินกระแซบ แต่ว่าชาวไทยก็กินอยู่แต่กินไม่ได้หลายทุกคนแต่ว่าหมักหา <laughs> หมักหาไหมโมนหาคือว่าทั้งมือทั้งโมน โอ้ย ทงถามได้ลานมาหาคบหากิน ไปสู่คือมาน ทงถามปื้อ
จะลองขุดต่อไปเอง อย่าว่ามันได้นอซ้อน เคยได้แบบนี้มันต้องได้นอซ้อนเลย นอนนอนทุกคนนอตั้งขึ้นมาแล้วมีได้ นี่นอนนอน
อ้าดินแต่ค่ะค่ะ
เขาไม่ต้องได้หมูมันนะ
แต่บางเธอมันอยู่พื้น
อยู่เลิกนะ
แต่อยู่แต่แต่อยู่เลย หน่อขาวๆอวบๆ น่ะเดี๋ยวคุดอีได้เนี่ย นอนนี่ หนีบ มันออกมาแหละหนอมันหนีบกันนะนะมันออกทีโพด
ได้ผู้มาหาก่อนแล้วทุกคนเลยนี่
โอ้ยคน มีเก่ง
มาหาลำเป็นลำโตก็ได้หน่อไม้นี่
มีเก่งแท้หามีได้เด้อหน่อไม้เด้อ
อืม
บ่าวผู้ไทยมานะมีแม่นบ่าวผู้ไทยมีหาเลยทุกคน หา
เมียน
บ่าวผู้ไทยก็ทื่อกันนอนนะหาคือกันแต่ว่าไม่ได้จักโด่งไม่ได้จักหนอ ทุกคน
เมื่อได้ขุดตัวก็ได้
บ่าวผู้ไทยเมื่อแต่คุดมีเห็น
เฮามีหูอะไรหูอะไรคือว่า เฮาขุด ชุมที่ชุมห้ากันไม่ได้อี สาวไผ่หันลาวลาวเฮาหูทุกคน ว่าลำตัวออกลำตัวเมียว คือว่าอะไร
พอแล้วเนี่ย
หึ ให้
นี่แน่
น้อยเออนอก
พอดีกิน
พอดีจำแจ้วกะปิกัน นอน้อยแสบไปหน่อย จวก ว่าตอนต้มต้มจืดแล้วหาแต่ นอน้อยแล้ว เติบตำลังมู
มาซื้ออันนี้ก็ สับกันยา
มันอยู่นี่เพิ่นเนาะ
เนาะ หน่อฮาวๆโอ้ยขุดแล้วก็ทมไปน้ำทุกคนเลย ว้าหน่อนี่ ขาวจั๊วะ อ่อนๆ มีคือเว้าเลยแบบความ หอม แบบมีต้มกินละล่าคือแซ่บนะ
กินดิบเลยปะ
เออ
หิวเขาหน่อยกินได้ได้
เบิ่งข้ามพุ่นอีก ได้บ่
มันจะอ้อ
กินชุ่มคักแล้วนี่แฮะ มันออกแล้ว นี่
ทับแล้วนี่หน่อยว่าทับ ว่าเตอไปนอนอะไรฮะ ตัวปีมันฮะ
อืม มันกำลังแตก เอาไป จะดินทม
เฮ้ยได้นอนไม่ห้องง่ายเฮ้ย ก็ทำไปหายนะโบ้เขาต่อ
ต่อคักต่อแน่
อืม
ลุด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  กุดแล้วก็ไม่ยอมออกอีกเจ้าค่ะ
มันหนีบเนาะ
นี่ นี่ บ่นอขาวๆ อบอวบ นอแบบนี้นะนอแบบมันอิ่มน้ำ นออุดมสมบูรณ์นะนอแบบมันชุ่มมันชื่น
คือผู้หาเนาะ
อืม
ก็ดูชม
นี่ เห็นบ่ นอ
แล้วทุกคน พอได้กินได้ใช่ไหมก็ได้ หาแต่เธอหาพอได้กินทุกคน หาแบบพอได้กุ้มมือหนึ่งนะ มือหนึ่งสองมือพอ เบิดหามือทุกคน สูตรมาเฮาหาลายนี่มือไปเช่ตู้เย็น ลายมือมันก็มีแซ่บทุกคนรสชาติมันเป็นได้ เป็นประเภทหน่อไม้นี่กับป่าทุกคน เฮาหานี่จ้งไว้เฮิงหรือจ้งไว้เป็นสี่ห้ามือเป็นทิศนี่โอ้ยมีเป็นตะกินรสได้ เอาสักนี้ก็ น่าจะพอทุกคน หาเติมอีกช่อง สามก่อกับมือละ สาวไทยยังโม่เดือกับหน่อไม้ พากันเลาะหาเหมยทุกคนไปเนี่ย คอย สับมือ เก็บผักเก็บหญ้ามือไปเนี่ย
ยังหมักอยู่ไหม
มันดีป่ะ ส่งมือก่อนเด้อเอาเข้ามาส่งมาเลย เด็กไม่ไหมนะ น้อยป่ะ ได้ป่ะ กันหาต่อกันยังได้อยู่ทุกคนเลย
แม่น พอดีกินฉัน หาเลาะไปพุ่นอีกนะกอมยังชุ่มอยู่
ลองสีเนาะ
แม่น เลาะ
เอ้าอันนี้ก็จบคลิปเพลงนี้ก่อนทุกคน กันเผื่อเพิ่งเข้ามาเบิ่งกัน ขอมากับเจออะไร อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย